บ้านเลขที่ 89/2 ไม่มีใครในซอยนั้นกล้าเดินผ่านบ้านเลขที่ 89/2 หลังพระอาทิตย์ตกดิน เป็นบ้านไม้สองชั้นสีซีดที่ตั้งตระหง่านอยู่ท้ายซอย หันหน้าเข้าหาทางตัน พื้นที่รอบบ้านรกเรื้อไปด้วยหญ้าและต้นไม้ขึ้นสูงจนบดบังแสงไฟจากเสาไฟฟ้า ถ้าคุณยืนมองตอนกลางคืน คุณจะรู้สึกเหมือนบ้านทั้งหลังหายไปจากโลก กลืนเข้าไปในความมืดมิดที่ไม่อาจอธิบาย เคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพิมพ์ ย้ายเข้ามาอยู่กับยาย เพราะพ่อแม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน บ้านเลขที่ 89/2 เป็นบ้านเก่าของตระกูลที่ถูกปิดทิ้งไว้เกือบ 20 ปี และยายของพิมพ์ก็เป็นคนสุดท้ายที่ยังกล้าเข้าไป พิมพ์เริ่มรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นตั้งแต่คืนแรก เสียงฝีเท้าเดินขึ้นลงบันไดตอนตี 3 ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ชั้นสอง ประตูห้องนอนที่เปิดเองตอนเธอหลับ เสียงคนกระซิบชื่อเธอในหูตอนกลางคืน ยายบอกว่า อย่าไปสนใจ อย่าไปถาม อย่าไปทัก พิมพ์ก็พยายามเชื่อ แต่ยิ่งคืนไหนที่เธอกลัวจนเอาผ้าห่มคลุมหัว เสียงมันยิ่งดังขึ้น เหมือนมันรู้ว่าเธอได้ยิน คืนหนึ่ง เธอได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่ข้างเตียง เสียงแผ่วเบาเหมือนอยู่ใต้พื้นไม้ เมื่อเธอลืมตาขึ้นและมองลงไปข้างเตียง ไม่มีอะไร แต่พอเธอเอื้อมมือไปแตะพื้นไม้ ตึง เสียงกระแทกเหมือนมีบางอย่างตบมือเธอกลับมาใต้พื้น วันรุ่งขึ้น พิมพ์เล่าให้ยายฟัง ยายเงียบแล้วพูดแค่ว่า ถ้ามันเริ่มมองหน้า ให้หลบตาไว้ ห้ามสบตาเด็ดขาด คืนนั้น พิมพ์ฝันถึงผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง นั่งอยู่ปลายเตียง ยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของคน รอยยิ้มที่ยืดยาวผิดธรรมชาติ และมีเลือดไหลออกจากมุมปาก แต่พิมพ์ไม่ตื่นจากฝัน เธอรู้ตัวว่ากำลังฝัน แต่ขยับตัวไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นพูดกับเธอเบาๆ ว่า อยู่ด้วยกันเถอะ พวกเขาทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว เสียงมันเหมือนมาจากหลายปากซ้อนกัน เหมือนมีคนเป็น 10 คนพูดพร้อมกันด้วยประโยคเดียว วันต่อมา พิมพ์เริ่มเห็นบางอย่างตอนกลางวัน เงาของคนเดินผ่านหลังเธอในกระจกที่ไม่มีใครอยู่ ผ้าบนผนังเปลี่ยนตำแหน่งเอง ตุ๊กตาเก่าบนตู้เริ่มหันหน้ามาทางเธอ แสงไฟวูบวาบแม้ไม่มีพายุ เธอเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น จะมีเทียนสีแดงวางอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครในบ้านใช้เทียน และไม่มีใครเคยเห็นเทียนพวกนั้นมาก่อน คืนหนึ่ง ยายของเธอเดินขึ้นไปชั้นสองเพื่อไปปิดหน้าต่างที่ลืมไว้ พิมพ์ยืนรอข้างล่าง แต่ยายไม่ลงมาอีกเลย เธอตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบ เธอขึ้นไปชั้นสอง แต่ไม่พบใคร มีเพียงประตูห้องนอนห้องหนึ่งที่เปิดแง้มไว้ เธอผลักเข้าไป ในห้องนั้นว่างเปล่า ยกเว้นตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆ ที่เปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง พิมพ์ค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ และเมื่อลองแง้มดูข้างใน มือซีดขาวข้างหนึ่งพุ่งออกมาคว้าเธอเข้าข้างใน ทุกอย่างมืดสนิท เสียงกระซิบแทรกเข้ามาทุกทิศทาง มันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาของเธอ เมื่อเธอสะดุ้งตื่นขึ้นอีกที ตัวเธอนอนอยู่กลางพื้นบ้านชั้นล่าง โดยมีเทียนแดงล้อมรอบเป็นวงกลม ประตูบ้านปิดแน่นเหมือนถูกตอกตะปูจากข้างนอก ยายหายไป เสียงเดียวที่ยังดังอยู่ในบ้าน คือเสียงร้องไห้ใต้พื้นไม้ และมีบางอย่างกำลังขุดขึ้นมา